ำหรับการอ่านหนังสือเนี่ยจริงๆแล้วไม่อยากให้น้องๆหลายคนเนาะเพราะว่าหลอกไม่อยากให้ใช้คำว่าหลอกตัวเองว่าอ่านหนังสือ คือตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรง คือมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่อะมันบอกว่าก็อ่านหนังสือแล้วนะอ่านวันหนึ่งแบบ5-6 ชั่วโมงทำไมไม่ได้อะ
ค่ะ
ผมก็เลยถามว่าแล้วไอ้5-6 ชั่วโมงนั้นอ่ะอ่านจริง ๆ หรือว่าแค่อ่าน จริงๆแล้วเราอ่ะไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือ5-6 ชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
ถ้าชั่วโมงหนึ่งเราเข้าใจเลยก็จบ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอ่านไม่เข้าใจอ่ะ5-6 ชั่วโมงไปก็ไม่มีประโยชน์ อยากให้รู้จักตัวเองเยอะๆครับว่าเราเด่นด้านไหน แล้วก็มองความจริงครับ เช่นถ้าบอกว่าเราไปอ่านหนังสือแต่เราไปนั่งเฉยแล้วนั่งดูสองสามตัวเปิดไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่ได้จำอะมันก็ไม่ถือว่าอ่านเนาะ
อ๋อ อ่า
ต้องสำรวจตัวเองดีๆนะครับสู้ๆ
สู้ๆแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเด็กๆเกิดท้อมาพี่หยิ่นมีวิธีให้กำลังใจเด็กๆยังไงคะ
ถ้าเกิดสมมติท้อจริง ๆนะครับก็ หยุดสักแป๊บหนึ่งก็ได้เราดูว่าความสุขของเราคืออะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติเป็นของผมก็ เป็นครอบครัวเนาะเรามองว่า ถ้าเราท้อเนี่ยเรา เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราอยากดูแลครอบครัวเรานี่หว่า
อ่าค่ะ
ถ้าเราท้อปุ๊บแล้วเราจะไปดูแลเขายังไงวะอะไรเงี้ย
อ่า
ยังไงก็อยากให้มีเป้าหมายไว้ครับ แล้วก็ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักสักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปต่อ อย่าไปกดดันตัวเองครับ
อ่า
ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ เด็กข้างบ้านก็ได้ฮะอย่าไปเปรียบ
โอ้